นี่คงเป็นเห้งเจียนะคะที่หล่อและชวนให้ซุกซนที่สุดก็ว่าได้นะคะ เพราะว่านี่เป็นการแสดงเชิดเจ็ดสัตว์เทพมงคลในตำนานจีนค่ะ ได้พระเอกลูกครึ่งณเดชน์ คุกิมิยะมารับบทนะคะ บอกว่าไม่มีเชื้อสายจีนก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าขอฝึกฝนนะคะ เท่าที่จะทำได้ แค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนแสดงค่ะ แต่ว่าฝีไม้ลายมือนั้นมีการเชิดลูกแก้วของเทพเจ้าวานอนด้วยนะคะ ดูดีจนครูฝึกจากคณะหลงจีฟู่ของฮ่องกงเนี่ยถึงกับออกปากชมเลยละค่ะ นี่ก็เป็นโชว์พิเศษนะคะที่ทางคณะเขาคิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ดึงซูเปอร์สตาร์ชาวไทยมาเป็นจุดขายด้วย อยากจะอวยพรให้กับชาวไทยเชื้อสายจีนทุกคนในช่วงเทศกาลปีใหม่จีนค่ะ ชุดการแสดงก็ล้วนแฝงไปด้วยเรื่องราวดีๆนะคะ อย่างเห้งเจียสื่อถึงไหวพริบปฏิภาณการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นอุปสรรคเนี่ยค่ะปาหลีฮื้อนะคะสื่อถึงความสำเร็จและกิเลนสัญลักษณ์ของวาสนาค่ะ
สนุกดีครับวันนี้มาเป็นอ่าสิงหคง ก็เต็มที่ครับ เต็มที่จน ใช่แล้วก็เอ่อชนกับสิไอ้มังกรไปหน่อยอะไรเงี้ยเออแต่ก็สนุกดีสนุกดี ก็ก็ต้องแสดงเหมือนกับต้องแบบ ขยับเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมขยับไปเยอะแล้วก็มีท่าที่มันผิดมนุษย์หน่อยอะไรเงี้ยฮะก็ให้ให้ทางที่เอ่อทีมงานของทางฮ่องกงเขาสอนด้วยอะไรเงี้ยครับผมแต่สนุกดีสนุกดีไม่เคยไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้บ่อยๆ ชอบไหมโชว์อย่างนี้
หลกจีฟู่นะคะเป็นคณะโชว์กิเลนมังกรและสิงโตนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดอีกคณะของฮ่องกงเลยค่ะ เขาสะสมชื่อเสียงมานานถึง แปดสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ที่เห็นที่แสดงอยู่เป็นทายาทรุ่นที่สามค่ะ ก็ต้องถามกันแหละว่าทำยังไงถึงได้ครองใจผู้ชมได้นานขนาดนี้นะคะ ก็บอกว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยค่ะ ชุดการแสดงก็ต้องทำใหม่คิดใหม่ มีการติดไฟ แอล อี ดี ที่หุ่นเชิดเพื่อสร้างสีสันด้วยนะคะ หรือว่าจะดึงดาราดังเข้ามามีส่วนร่วมอย่างหลิวเต้าหัวและกัวฟู่เฉิงค่ะ ก็อยู่ในฉากสำคัญในภาพยนตร์แอคชั่นสตาร์เฉินหลง จนคณะนี้ก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วเลยค่ะ
誒，我哋會用最新嘅科技材料嚟融合我哋傳統嘅舞龍舞獅，同埋啲動作
หลงพักชิงนะคะเป็นทายาทรุ่นที่สามของคณะหลงจีฟู่ค่ะ
套路都唔同。
บอกว่าการเชิดสิงโตแบบดั้งเดิมนั้นมันธรรมดาเกินไปแล้ว ตอนนี้ต้องพัฒนาทุกอย่างให้ทันยุคค่ะ คิดบทใหม่เปลี่ยนอุปกรณ์รวมถึงฝึกฝนคนด้วย ที่มาฝึกก็วัยเพียงสิบต้นๆเท่านั้น เพื่อเป็นกำลังสานต่อเรื่องของวัฒนธรรมด้วยค่ะ
喂，帶好啲先。
การแสดงของคณะหลงจีฟู่นะคะ จะเปิดให้ชมฟรีตลอดเทศกาลตรุษจีนนี้เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ ที่ลานพักพารากอนสยามพารากอนค่ะ อย่างในฮ่องกงเองคณะนี้ก็ต้องถือว่าไปแสดงจนเป็นธรรมเนียมเลยนะคะ แล้วก็ที่ที่จัดงานอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ ก็คือบริเวณไทม์สแควร์ของฮ่องกงนั่นเองค่ะ